ค่ะมื้อนี้สิพาไปเบิ่งนะคะว่า ครัวหมอลำใจเกินร้อยสิได้หยังกินค่ะ
ครับ วันนี้ได้อะไรกินครับ
จะพากันพาไปดูเลยค่ะว่า ครัวเราสิได้เฮ็ดหยังกินนะคะ
แม่เตนนะครับ อันนี้พี่นนท์นะครับพ่อโก้นะครับ
ครับ
วันนี้
ตอนนี้กำลัง
แม่แตนมาช่วยทำครัวนะครับผม
ทำเมนูอยู่
กำลังตันไปต่อ
<laughs> นะครับ แม่มื้อนี้เฮ็ดหยังกินแม่
ต้มไก่ค่ะ
ต้มไก่โอ้พี่น้องเป็นตาแซ่บอีหลีเด้
ต้มยำไก่
เบิ่งในหม้อ
อร่อยอร่อยจ้ะ
เบิ่งในหม้อฝีมือแม่แตนนะครับแม่แตนกับ
นี่จ้าต้มยำ
พี่นนท์นะครับผม
ไข่ พี่นนท์ ช่วยกันค่ะ
นะครับ อันนี้คือน้องมาร์ทนะครับกำลังตำส้มตำนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้กำลัง
ครับ อันนี้
ตำถั่ว ตำถั่วใส่มะละกอ
แม่แตนนะคร
ยกลงลงยกลง
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีครับ มา
ทำอะไรกันครับ
วงนี่บ่มีแต่ยูทูบเบอร์แท้
<laughs>
แม่ได้ยัง
ค่ะ
อุ๊ยเขินจัง
แม่สีตำกุ้งปลาร้าละหนึ่ง
เออกุ้งแม่กลัวจังน้อยเนี่ย
ค่ะ ต้มยำไก่ค่ะ
แม่คนในเบิ่งนะครับ
ต้มยำไก่เลยค่ะ
มาเด้อผู้ใดสิเฮ็ดกับข้าวซอยยา
มีไก่ค่ะ
ลูกสะใภ้ทั้งหลาย
มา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 
นี่ ผู้ใดว่าบ่มีตอนไก่แม่เอาตะหลิวฟาดเลย
เอาเด็กหน่อยค่ะมันว่าบ่แซ่บก็บอกพานไปหาหมอมื้อเช้าเต้นแล้ว ที่พานไปหาหมอเลยเต้นแล้วนี่บ้านเถอะ ผู้ใดว่าบ่แซ่บเป็นผู้ต่อยกันว่าบ่แซ่บมาหาแม่เด้อสิพาไปหาหมอที่ข้าว
คุณต้อยเป็นยูทูบเบอร์เหรอ
จ้า
พี่นนท์ครับนี่พี่นนท์ลูกชายยายสวยนะครับ
อัน ผู้ช่วยเฮ็ดงาน
ซอยผู้ซอยแม่
เฮ็ดทุกอย่างเลย คือพี่นนท์ขันบ่มีพี่นนท์แม่ก็บ่ไหว
เมื่อคืนแม่นอนอยู่ไสนี่
นอนอยู่หานพระ
รับดีป่ะ
ก็รับอยู่ แต่ว่าฝันบ่ดีบัดบ่ถือเลข เอ้ยนั่นเอ้ยนั่นถือบ่ถือแล้วแม่ซื้อ28
แม่ถือป่ะ เอาผมบอกว่า81
เอา เอ้ยนั่นถือ
กล้าบอก
100
ยัง
ค่ะนี่นะคะ
เอ้ยที่รับ
นี่มันเด็กว่า
บรรยากาศ
น้ำมาเมื่อคืนนี่ไหมแล้วถือ100แล้วว่าน้องมาบอกเลขหนูเด้อ น้องบ่ไป
อันนี้ทอดปลานะคะ
ปลา
เรามา ขึ้นเราเอา
ปลามันเป็นกินหรอบ่เลยทอด
<laughs> ค่ะ
ฝีมือแม่นะครับ
ข้าว
นี่แหละพี่น้องถ้า meeting นะครับทุกคนต้องช่วยกันทำกับข้าวแล้วจะให้แม่เป็นคนปรุงโอเคไหมครับ
ค่ นี่บ่แม่นแม่รัดเด้อ ผู้ใดกุ้ง50 บาทแม่นุ่น
แม่รัดล่านะคะ
นนท์ พี่นนท์ดูดิกุ้ง50 บาทได้เยอะแยะเลย
หยุดครับหยุดครับทุกคนหยุดครับ
มาถึงเลยพ่อลูก
ไม่ถูกเลย
ไม่มีมะนาวหนูอ่ะ ใช่ไหมแซมมี่
ตำกุ้งค่ะ
ใส่ปากเลย
คนป่าไหม
กินได้นะคะปลากินได้
กินได้เลยเอาเลย นี่กลัวกุ้ง
ขอไม่ได้
อันนี้ช่องไหนคะเนี่ย
ช่อง
ช่องสอง
ตำชุดกินแน่ เร็วๆตำชุดกินแน่เร็วๆถึงเรียกนะ
จะมาทำอะไร
จะมาตำส้มตำ
พี่ตัวว่า
ผมชูรสด้วยนะ
น้ำตาล
ใช่ไหม
คุณครูใส่ร้าย
เนี่ยน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลน้ำตาล
บอจ้าเกลือ
ชูรสอยู่ไหน
ต้องให้พี่โอมาตัด
อยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่นะคะครูต้อย ห้องชุด
กว่าพี่โอ
ฝากติดตามนะครับฝากติดตาม
ใช่
ค่ะพอ กะจบไปแล้วนะคะกะ
สัมผัสเลย
กะฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเสียลงพยายามลงคลิปใหม่ๆให้นะคะ ขอบคุณค่ะ